วันนี้นะครับผมจะมาไถเงิน เอ้ย มาเก็บเงินจากเจ้า Noob นะฮะ ด้วยการ oof นะครับ นี่คือลูกบอล oof map นี้ชื่อว่า OOF Tycoon นะฮะ เราผลิตเจ้า Noob ออกมาเพื่อ oof มาเป็นลูกบอลอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บเพื่อเอาไปขายเป็นเงินนะฮะ คือถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดเนี่ยก่อนหน้านี้ map นี้จะเป็นการเรียกว่าเป็นการ kill เจ้า Noob นะฮะ แล้วก็เก็บหัวเจ้า Noob เพื่อเอาไปขายเป็นเงินนะครับ แต่เหมือนจะถูกแบนไป ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เป็นการคายคำว่า oof ออกมา เป็นลูกบอลอย่างนี้ แล้วก็เก็บ แล้วก็ไปขายเป็นเงิน เป็น map tycoon เอามาขายตรงนี้ ฝาก oof เพื่อรับเป็นเงิน เครื่องแปลกดีแฮะ มีเครื่องแบบเพิ่มความเร็วในการ oof มีเครื่อง auto oof +1 per tick โอ้ <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา ทำไมเราต้องมี power next noob 5 บาท ตัวที่2เอ้ย ไม่ใช่ แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่คืออะไร อันนี้มาจากไหน เราได้ noob ตัวใหม่ เอา3ตัวเลย โอเค1 oof ได้1บาทใช่ไหม คือตอนแรกน่าจะเป็นหัวเจ้า noob นะฮะ ตกลงมา น่าจะอย่างนั้น แล้วโดนเปลี่ยนไป เป็น oof เป็นลูกบอล oof อ่ะ โอเค เก็บลูกบอล oof มา ลูกละ1บาท1บาท1บาท แล้วก็เอาไปขายตรงนู้น ไปฝาก ตรงนี้ แล้วเงินเรา อ๋อ อยู่ข้างบนตรงนี้ อ๋อ คือฝากเนี่ยยังไม่ได้เลย ต้องมาที่เครื่องนี้ก่อน ปกติคือแบบทำแบบฝรั่งใช่ไหม น้ำผลไม้ อันนี้ไม่ อันนี้ oof แล้วก็เปลี่ยน oof เป็นเงิน นี่มาแล้วอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย มาเร็วจัง ตัวที่4แล้ว อ๋อ วิ่งได้ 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 แล้วก็อันนี้คูณ2 คือ Robux หมดเลยใช่ไหม อ๋อ มีเจ้า Noob อยู่ตรงนี้ด้วย คอยคุมเครื่องอยู่ <laughs> ทำไมต้องทำหน้าตาตกใจอย่างนี้ด้วย ตกใจเสียงข้างใน อันนี้คือ speed เพิ่ม speed ตรงไหน เพิ่ม speed ตรงนี้ กดไม่ได้ อันนี้เพิ่ม50 Noob 349 Robux เพิ่ม5 Noob เพิ่ม1 Noob อ๋อ เพิ่มด้วยเงินในเกมก็ได้ Robux ก็ได้ เพื่อเป็นการเสียเวลา ขอทดสอบดูหน่อย50 Noob มาไหม โอ้โห กองทัพ Noob โอ้โห oof เก็บมา โหเยอะมาก แล้วด้านนี้คืออะไรเนี่ย อัปเกรด Noob อ่าฮะ อ๋อ ยิ่งอัปเกรดเงินยิ่งได้เยอะ ตู้นี้คืออะไร เรามีเงินอยู่243นะฮะ ใช้เหรียญในการรับโบนัส Noob อ๋อ เป็นตู้แบบสุ่ม ตู้สุ่ม spin ครั้งละ 2,000 5,000 14,000 มี epic rare แล้วก็ regular นะฮะ อ๋อ อาจจะได้เป็น3 Noob ถึง25 Noob 2 Noob ถึง10 Noob เป็น Noob เหมือนกันแต่ว่าเอามาสุ่มก็จะได้เยอะได้น้อย โอเค อันนี้เก็บอัตโนมัติแล้วใช่ไหม อัตโนมัติแล้ว ขอบคุณครับ ดีมากดีมาก 50 ตัวฮะ แล้วก็เอามาขาย อันนี้คูณ 2 เครื่องนี้เร็วขึ้น มา อันนี้คือเครื่องอันนี้เองใช่ไหม ผมไม่ต้องมาเหยียบตรงนี้ มันก็จะมาตรงนี้เอง219 Robux โอเค เรียบร้อย ทุกอย่าง auto ทุกอย่าง auto หมด เก่งมากเจ้า noob อุ๊ฟ ได้มาอีกหนึ่งตัว 800 900 อัปเกรด noob 6 standard เท่ากับ1 silver 5 silver เป็น1 gold 4 gold เป็น1 emerald อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าผมอัปเกรด ก็คือจะรวม 6 ตัวมาเป็น1 silver อ๋อ จริงด้วย โอ้ หายหมดเลย หายหมดเลย <laughs> แต่เป็น silver ฮะ นี่คือ silver อันนี้คือ golden หรือเปล่า น่าจะใช่ มี noob ธรรมดา silver แล้ว golden ฮะ 3,000 สูงสุดเท่าไหร่นะ สูงสุดที่สุ่มได้คือ อ้าว ทำไมราคาขยับล่ะ เมื่อกี้ 14,000จำได้ ตอนนี้กองทัพ noob นะฮะ 50 กว่าตัว มี noob ธรรมดาแล้วก็ noob silver noob golden golden ลูกละ 40 บาท silver silver เท่าไหร่ silver 7 สุ่มอันนี้นะฮะ มีโอกาสที่จะได้แค่ 2 ตัว หรือว่า 10 ตัว แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อตรงนี้คือตัวละ 1,900 ก็คือประมาณ 2,000 2,000 เราจะได้แค่ 5 ตัว ตั้งแต่2ถึง10 ตัวกับ 5 ตัวชัวร์ๆต้องเลือกเอาจะเอาอันไหน มา สุ่มดู <laughs> ไม่เอาแล้ว พอเลย เสียเวลาจริงๆ ต่อไป อันนี้ได้ 6 ตัวเลยนี่นา 10,000 โอ้ ไม่น่ามากดตรงนี้เลย อันนี้คือ 10,000 ได้ 6 ตัว อันนี้คือ 10,000 ได้ 5 ตัว อันนี้คือทีละตัว อันนี้คือทีละ 6 ตัว โอเค หรือว่า 50 ตัวเหมือนเดิมก็คืออันนี้ อันนี้คือตัวฟรีที่ไม่ต้องเสียเงิน จะมาเรื่อยๆ กับตัวที่เสียเงินคือตรงนี้ ต้องคอยดูนะฮะ เราต้องการ 10,000 ซื้อใหม่ 6 ตัว ก็นานอยู่นะ นี่ขนาดซื้อไปหลายอย่างแล้วนะฮะ ก็ยังช้าอยู่ 9,000 10,000 10,000 โอเคฮะ ได้มาแล้ว 11,000 6 ตัว เรียบร้อย มาต่อข้างบนครับ ไม้6 ตัว แล้วก็อัปเกรดอันนี้ไป per tick บวก 10 per tick มันน่าจะหมายถึงก้อนหนึ่งขายได้ 10 ใช่ไหม ก้อนหนึ่งขายได้ 10 ถ้าเกิดบวก 10 ไปก็ขายได้อีก 10 บวกไปอีก 10 อ่ะ ไม้6 ตัว ได้ยัง ได้แล้วใหม่6ตัวฮะ ไปถึงข้างบนเลย นี่มาอีกแถวหนึ่ง ตอนนี้มีทั้งหมด126ตัวนะครับ เราอ๋อราคามันขึ้นด้วยเหรอ ราคามันขึ้นเรื่อยๆฮะ อัปเกรดคือเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวไหนรวมตัวไหนนะครับ คือมันรวมเอง auto แต่ว่ามีบอกอยู่ว่ารวมแล้วได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ต่อ1 oof นะฮะ Gold เนี่ยได้40 Emerald 170 Ruby 550 สูงสุดคือ Blizzard โอ้ลูกละ 500,000 เลยนะ ใช้ Stormy 2ตัว โอ้โห คือต้องรวมหลายๆรอบอะรวมไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะตัวฟรีมาตัวหนึ่ง มันใช้เวลาเล่นนานเหมือนกันนะ เฮ้ย เกม lag เกม lag อ่ะลองรวมดู มา รวมรอบหนึ่ง โอ้โหเหลือแค่นี้ <laughs> เหลือแค่ตัวธรรมดา ตัว Silver แล้วก็ตัว Emerald ใช่ไหมใช่ Emerald ฮะอ๋อเหลือแค่นี้170ลูกหนึ่ง <laughs> โอ้ราคาขึ้นอีกแล้ว ราคาขึ้นตลอด โอเค ได้มาอีก6ตัว ไอ้เรื่องสุ่มนี่คือ <laughs> ไม่กล้าสุ่มแล้วอะต่อไปโอ้ราคาขึ้นเหมือนกันฮะ ราคาขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างราคาขึ้นหมดเลย ยิ่งเล่นยิ่งแพง คือรวมคุ้มกว่าฮะ คือถ้าเกิดคิดคำนวณง่ายๆ คือตัวละ1เนี่ย อันนี้ใช่6ตัว รวมมาเป็น1ตัวเราได้7ก็ได้เกินมา1ได้เกินมา1อัน ส่วนอันนี้คือใช้5ตัว5คูณ6 6 5 30ใช้30ตัวธรรมดาเพื่อให้กลายเป็น1โก แต่ว่าเราได้40นั่นหมายความว่าได้เกินมาอีก10นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดรวมได้ก็คือรวมจะดีกว่าคุ้มกว่า ใช่ไหม ได้ไป6ตัวฮะ ทีนี้ก็รวมเลย กลายเป็น golden 2ตัว silver ตัวหนึ่งนะฮะ emerald ก็ยังอยู่ คือมันคุ้มกว่าแน่นอน คุ้มกว่าตัวธรรมดาจำนวนเยอะอ่ะฮะ ยิ่งเป็น emerald นี่คือยิ่งคุ้ม สูงกว่า emerald คือ ruby นะฮะ ใช้ emerald 3ตัว โอ้ยากครับ ฟาร์มนาน ฟาร์มนานมาก กว่าจะฟาร์มกว่าจะซื้อได้นะฮะ แต่ละ6ตัว6ตัว คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน ผมไปฟาร์มนอกรอบแล้วกัน เดี๋ยวได้เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ครับ